นี่นะคะ
นี่ไง
เนี่ยนะประมาณสี่ห้าวันนี้มันจะกินเองได้เลยเห็นไหมเห็นไหม
ป้าป้า ป้าป้าอยากได้ตัวนี้รู้ไหม
นี่ นี่ไงคะนี่ไงคะ
นี่
เนี่ยข้ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงเลยเออต้องออกมาปอนต้องสวยต้องสวยปอน
อ่า ขายังไม่แข็งแรง
ให้มันได้เดินมาเออให้มันได้ค่าแข็งแรงเดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้นะสักสี่ห้าวันเลยค่ะอีเอาเพิ่มนะ
จ้ะแล้วพวกนี้ล่ะนี่ อะไรนี่พวกนี้
ค่ะ
อยากเอาตัวนี้นะป้า
นี่สวยเหรอ
นี่หงยกมันซิมตัวนั้นมันจะ
สีสวย
ตัวนั้น
ไข่เร็วนะมันขาบยากเข้าข้างในเลยซึ่งกะก็เลยปล่อยให้มันขี้ขางผ่ามันออกไป มันผ่าผ่าผ่ายากก็ไปทำอย่างนั้นนะอืม
อืม
ตัวนั้นกี่บาทนะตัวสีเหลือง
ตัวนั้นตัวนั้นปกติแล้วน้องตัวนั้นน่ะนกเป็นนกแพงเลยว่าตัวเล็กๆขนาดนั้น
นกแพงคูละสองพัน
จ่าย มันเพราะว่าถ้าว่าตัวนกเด็กๆอะเมื่อลูกนกกระจอกอะมันจะไม่ออกซี่ มันจะมาออกซี่เมื่อเป็นปีแล้ว
ถ้าตัวเดียวก็พันนี้ใช่ไหมป้า
อืม
โคค่ายเป็นครูใช่ไหมต้องเป็นครู
ก็คือคือว่าว่าแล้วมันเอาลูกออกไปมันก็ไม่ออกลูกใช่ไหมเออเพราะว่านกอันอันสีที่สวยๆมันจะเป็นตัวผู้เนาะตัวผู้อันซี่จะสวยแต่ถ้าตัวเมียไม่ไม่ค่อยออกซี่นั่นแหละตัวนี้
อืม
อุ้ยนี่ใครอะป้า
ตัวผู้ตัวนี้คือตัวผู้
เอาขอเลี้ยง
ใกล้เสียเลยลูกใกล้มันเสียเลยจ้ะมันไม่แตกเลยมันฝักไม่แตกมันมีโบ้ยมากกำลังฝัก
อ๋อ
อืม
กันนี่เมนี่กำลังไข่นี่เมมันไข่ได้แล้ว
โอ้
เมกำลังฝักไปแล้วนี่เมของตัวนี้
อืมเป็นกะเอมาได้ขนาดนั้น
อืมใช่
ป้าป้าเอาตัว
ถึงกิน
เมมัน
นี้
อันนี้นะนี่
สวยมันออกลูกมาสวยนะเนี่ยต้องเอาไปฟัดน้องกาบมัน
อ๋อ
มีไป
เนี่ยแม่แม่แม่ตัวนี้สวยมากเลยซึ่งมันมันจะออกลูกเหมือนเหมือนเลยกับกับ
ครับ
อันนี้อะไร
อันนี้อาหารนก
นี่นี่คือแม่ของตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่ของตัวนี้เลยเนี่ยแม่ของเห็นไหมนี่แม่ของตัวนี้ซี่เหมือนแม่เลย
อันนี้อาหารนกลูก อืมส่วนละแม่ซี่เข้มนู้
เออเนี่ยซี่สายซี่เหมือนแม่เลยตัวนี้ได้ตัวเดียวเนี้ย
เรื่องเข้มเลย
ได้ตัวเดียวเนี้ย
ป้าป้าเอาตัวนี้ได้ไหมอะ
ลูกลูกเอาไปเลยลูกอย่าเล่นกับเล่นกับมันบ้างได้เป็นบางครั้งอย่าเล่นมันบ่อยเด็กมันมันมมือนะเขาเรียกว่าอืมสาย
มาใส่ในกรงมาใส่ในกรงใส่ไว้ในกรงนะ
เอาออกมาตั้งบนผ้าให้มันเล่นกันได้
ให้ดูไว้ในกรง
แต่ว่าอย่าเยอะเกินไปบางทีก็เรียกว่ามันให้มันผัดโทษมา
ตัวอื่นเอาไปไม่ได้อันนี้สวยๆเพ่เบอร์
ใช่ปล่อยปล่อยให้มัน อืม ตัวอื่นนะนะคือว่าตัวอื่นนั้นเอาได้
เต้น
แต่แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นคู่ไงเนาะ
อ่า
นี่ตัวนี้เอาได้เนี่ยนี่ถ้าน้องอยากได้อยู่ตัวนี้แต่ว่านกตัวนี้มันจะแข็งกว่าทั้งนี้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นนกของมันเป็นนกของผสมพันธุ์เลวนะ
อ๋อพร้อมผสมพัน่ธุ์
อืมใช
ตัว
แล้ว
ใช่
กีเนี่ย
นกพวกนี้เป็นนกพวงพวงผสมพันธุ์เลว
ตัวเกียร์ ตัวเกียร์
ถ้าโตกว่านี้เร็วว่ายังไข่กูห้าร้อยเลยเนาะ
อู้
ใช่
กูห้าร้อยแล้ว
อืมอันว่าซื้อมาออกลูกเร็วเจ็ดร้อยน้องซื้อมาจากหัดใหญ่นะเอาว่างอีได้ลูกขนาดนี้ซื้อมากูเจ็ดร้อยเลยใช่
หนูชอบ หนูชอบหนูชอบ
ถ้าว่าพวกนี้เอาไปได้ แต่ว่าพวกนี้คืออยู่รวมกันได้มันมันไม่ทำนองนะมันอยู่อยู่รวมกันได้ไปเลี้ยงให้เหล่สวยงามแต่ว่า
อืม ในกรงเดียวกันกับอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ใช่อยู่ได้เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยน้องอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้มันสี่เลย
เออเอาอันนี้เอา
ใช
สีเห่ลืองนี่ไงนี่ไงนะ
อืม อันน่ะสีฟ้ากับสีเขียวนั่นเอาไปได้อันน่ะสีฟ้าสีฟ้ากับสีเขียวนั่นอันนั้นเอาได้เอาได้ทั้งสองตัวด้วยว่าเพราะว่าตอนนี้นะเมียไม่มีถ้าได้เมียมาเดี๋ยวก็จะแบ่งตัวเมียให้เนี่ยถ้าตัวนี้เมียตัวนี้โตขึ้นมาน้องเอาไปเข้าคู่กับสีฟ้าได้เลย
นะสีเหลืองเย้ อืม
อื แต่ว่าเลี้ยงตัวผู้ไปโกนเลี้ยงไว้
แล้วมันจุ๊บกัน Steven
เลี้ยงไว้ดูสวยงามโกนซึ่งถ้าว่ามันโตขึ้นมายิ่งเลยเราจะมาตัวมูกตัวเมียนี่จะเป็นเอ่อตัวผู้ตัวเมีย
อืม อืม
คือจมูกมันจะสีขาวแต่ถ้าว่าจมูกสีฟ้ามันจะเป็นตัวผู้
อ๋อ
อ่าตัวผู้จะโตกว่าตัวเมีย
เออแยก อื
ตัวมันก็จะโตกว่านั่นแหละที่ทางหมดนี้จะเป็นตัวผู้มาเลยนี่
ม อืม
นั่นแหละ
ทำไมตัวนู้นมันมัน
นั่นนะนั่นนะ
ทำไมตัว
จมูกมันสีฟ้าฟ้านะ
ป้าปาทำไมตัวผู้มันมีจมูกคนเดียว
อืมคือมันไม่มีขูตอนนี้ว่าไม่รู้จับขูกับใครเข้าใจไหม
เออสีสวยละ
เออจริงๆถ้ามันมีถ้ามันมีตัวเมียว่าจับใครใครกลองมันนี้ใช่เลย
สีเขียวสี สีเขียวกับสีน้ำเงินเลยเนาะ
นั่นไง
ถ้าสีเขียวกับสีน้ำเงินนั้นสี
สีเขียวสีฟ้า น้องไม่ชอบตัวไหนชอบตัวไหนคือมันอยู่ด้วยกันได้นี่อยู่ด้วย
ฟ้า
นี่
กันได้
น่ารัก
อืม อยู่ด้วยกันได้คือไม่ทำน้อง
อันนั้น ขู ขูห้าร้อยหรือวะ
ค่ะคูณห้าร้อยจ้ะ
หนูชอบสีเหลือง
เอาขูหนึ่งเอานั่นขูหนึ่ง
อ่าถ้าเป็นอ่า
เอาคูนึกใช่ไหม
เออเอาขู
ซึ่งเอาตัวนี้ด้วยไหมคะ
วันนี้หนูชอบสีเหลือง
ตัวนี้ก็ เอาสอบสีเรื่องเอาสีเรื่องกัน
อ่า ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกล้าแบ่งตรงไปให้สักหน่วย
ส้มมืดส้มมืดส้มไม่ส้มส้ม
มีมีกรงเดียวเดียวประกอบให้ไม่เลยหน่วยเดียวยังไม่ประกอบสีเดียวประกอบให้
อ่ะ
โอเค
อืม
ใส่ใส่ไปเลยใส่รวมกันไปเลย
ใช่ซึ่งกาเออผมยังไม่จำเป็นเหมือนกองนอนแต่ว่าถ้าว่าอากาศเย็นเย็นกลางคืนมากๆต้องพาพาออกนอกนะพาเข้าในบ้านนะอย่าพามันไปนอนข้างนอกใช่อากาศกลางคืนมันหนาวแล้วแบบเนี้ยนะ
อ๋อไว้ใน ไว้ในบ้าน ต้องห้ากง
มันก็ก็ยังเล็ก
ต้องห้าตีแคว้นไว้ในบ้านนะ
ใช่เอามาแขวนไว้ข้างในจะมีธาตุรองขี้นกไว้ให้ด้วย
หมดแมวเต็มหมดบ้านเรา
จะมีธาตุรองขี้นกไว้ด้วยที่มันไม่ปืนกลางคืนต้องพามันเข้าในน้องจะเอาไปเลยเหรอ
เอาไปเลย
เอาไปเลยเหรอ
เอาเลยเลย
อีดีมันดีมันดีใจเลยเลย
Steven ดีใจจังเลยชอบ
ตรงมันมีหน่วยนี้ว่างอยู่พอดีกันไม่ต้องประกอบไม่นะให้หน่วยนี้ไปก่อนเลยนะ ดีไหมได้ไหมคะนี่ก็นี่
จ้า
ได้
ก็ไม่ก็เพิ่งประกอบไปดิ
เหมือนกับมันดึกเราเลยแต่ว่า
เออ อืมเนี่ยตรงนี้นกกระจอกมันข้าวมาน้องซึ่งกะไม่รู้ทำมือตรงที่มันมีเอามากันกันที่มันข้าวมาต่อของนี่มันเยอะใช่ไหมซึ่งนกกระจอกมันข้าวมากินอะที่มันนอนซึ่งซึ่งกลัวมันจะผ่าเสือโรคมาติดนกเราซึ่งกาก็เลยต้องเอาตรงเนี้ยไปแปะแปะติดติดอะไรก่อนเนี่ยมันข้าวกลัวน้องช่วงนี้
อืม นกกระจอก อ๋อ อืม
นกหมา นกกระจอกมันก็อันตรายกับนกเราเหมือนกัน
อืม
อุ้ย
อืม
น่ารักอะจ้ะป้าปากี่ตัว
เนี่ย
สาม
สามตัวเลย
อ่านี่อยู่กันได้เลยเนี่ยอยู่กันได้เลย
นี่ไง
อืม
อีกตัวนะป้า
คนที่คนที่รักเขาก็เลี้ยงได้น้องทำงานนี่ก็
ป้าป้า ป้าป้า
ทำทำด้วยรักนะไม่ใช่ว่าทำเผื่อว่างที่ได้ตังค์อย่างเดียวอยู่กับมันให้มันมีความสุขนะ
อืม อืมอืมสวยงาม
ป้อนมันน้องแล้วตุกป้อนมาแต่ละตัวบรรจงป้อนป้อนด้วยความรักนะตานุตาน้องว่าง
ใช่
หนูชอบน้องสี
จะโตมาแต่ละตัว
หนูชอบเนาะทนุถนอมนะครับ
เหลือง หนูชอบ
ผมก็จับไม่เลย
เบาๆนะครับจับเบา
จ้ะ
เอาสีนั่นนะ
เอาสีไหนคะ
สีฟ้า
สีฟ้ากับสีเขียวเหรอ
โอเคสีฟ้ากับสีเขียวนะป้า
ๆอืม
ป้ากับเขียว
นี่ถ้า
ก็ได้
ป้ากับเขียว
มี
ก็ได้อย่างละซี่ไงโอ้ยดูนูเหลาดูไม่มีเพื่อนละทีนี้
โอ้ยไม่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 ลูกมา นี่เลยตัวตัวที่บอกลูกว่าอะไรมันกวนขนาดไหน
อันนั้นปลอมผสมพันธุ์แล้วแหละ
ใช่นี่ถ้ามีตัวเมียผสมพันธุ์กันลูกเล็กจับหน้าอกมามันแน่นขนาดไหน
ป้าจับเขียวป้าจับ เออไม่หนู
เย้หนูชอบ
จับดูมันแน่นขนาดไหนเลยน้องเลยนะโอ้แต่ว่าแต่กล้าแรงเนื้อแน่นเลยคนนะ
หนูชอบสิ อืม อันนี้ไม่ต้องจับป้อนแล้วนะให้กินเองเลย
ใช่ไม่ไม่น้องนี่มันกินกับน้องอยู่กับน้องน้องก็ไปกินได้
โอเค
แต่ว่าทีใส่อาหารบางทีเราอย่าใส่อืมถ้าว่าทีทีที่ว่ามันมันเตียเตีย
เออ
หนูชอบ
ไปเนี่ย
ข้ออาหารกันนะ
สี
ฮะ
อาหารกันข้ออาหารกัน
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะจัดให้ดู
เฮ้ยแต่ว่าสีนี้มันสวยแต่สี
อันนี้น้องนี่มันกินง่ายมันกินแต่ข้าวฟางนี่อย่างเดียวเลยนี่มันเมื่อไหร่ตั้ง
อย่างเดียวกับนามันนะ
เนี่ยเมื่อไหร่ตั้งเนี่ยเนี่ยต้องอะไรตั้งมานี่ต้องให้พกยกนี่มันรักพกยก
ไป อะไร
อืม
เอาสีเขียว.